ซื้อแล้วนี่ล่ะบ้านทั้งบ้านจันทน์หนอุดรเขาซื้อผู้ละ
ไม่ก็มาเขา
หืมงวดนึงนี่บ่
สิบละหาแล้ว
เลขกุดแฮ
กูแน่แม่พ่อ
งวดเดียวนี้
งวดนี้บ่
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
งวดสิเข้างวดสิถึงนี่บ่
ครับ ได้มาเมื่อวาน
ซื้อแล้วเด้นี่
เออแล้วแต่แล้วแต่
เลขไฟเลขมันเนาะพอเนาะ
อืมเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ซื้ออยู่
โอ้ย มัน
ซื้อทิมไว้แต่ฟังพอได้หัว
เอามาพ่อพ่อแหวงกันอีกละมือเนี่ย
ค่ะ
เขียนไว้เลย
งวดวันที่หนึ่งเด้อหนึ่งธันวาสองห้าหกสี่ว่าเดี๋ยวพ่อแหวงสิว่าจังใด
สี่สี่ศูนย์
เออ
เจ้าเฮ็ดเราสมบอกเจ้าเฮ็ด
เอาปากกาไปใส่
เลขออกไปเฮ็ดรถนะ
เออเอาพ่อเราบอกเป็นโตไปรวด
สี่สี่ศูนย์
พ่อเปลี่ยนแนวทาง
แปดสี่ศูนย์
สามตัวบ่ค่ะ
สี่สามตัว สี่ศูนย์หกมีเท่านั้นเลขสองตัวก็เบิ่งเอา
สี่สี่ศูนย์
เด่นเด่นศูนย์ยืนยืนศูนย์
สี่สี่ศูนย์
เด่นศูนย์
แล้วก็ตัวใดก็ค่ะสี่สี่ศูนย์แล้วก็ตัวใดก็ค่ะ
สี่สี่ศูนย์กับแปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์หก สองตัวอยู่ในหันละเอา
สองตัว
แปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์หก
สองตัวศูนย์หก
มาเนี่ย
อันสองตัวกับสี่แปด ยังเฮ็ดไปตัวเบิ่งเอาตัวอยู่ใน
สี่แปดศูนย์หกบทก็ว่า
ตัดอยู่ในนี่แมันบ่ค่ะสองตัว
หันละอยู่ในหันละ อยู่ในหันละ
สองตัวสี่แปด
สี่ศูนย์หก
ศูนย์หก
สี่แปด
เอาเขียนตัวเด่นให้แล้วเนี่ยเด่นศูนย์นะท่านละว่า
เรียนศูนย์
สี่แปดกับสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
แปดสี่
กับหกศูนย์
หกศูนย์บ่
อืม เอาศูนย์เป็นประธานบ่ตางวะเนี่ย
ศูนย์ เอาศูนย์ศูนย์เด่นศูนย์ศูนย์ยืน
ศูนย์ยืน
กับแปดศูนย์เนาะบาทนี่เนาะ เพราะว่าเด่นศูนย์เด้
เออเออนั่นนั่นละแปดศูนย์นั่นแหละคือว่าสามตัวกันอยู่ในหันละ
เนาะพ่อ
อืม
แปดสี่ศูนย์ แปดศูนย์หกอะไรเสีย
อืม
อืม
สี่ศูนย์หกไปเสีย
จับตัวอื่นใส่อีกได้ว่าพ่อศูนย์เนี่ย
ค่ะ
ก็แปดศูนย์หกเราว่าตัวหนึ่ง เอาอยู่น้ำกันกลับเอาเอง
แปด แปดสี่สี่หกสี่สี่นี่เป็นไปได้ป่ะพ่อ
นี่ละนี่ละแต่ว่าเหรียญสำรองไว้ตัว
นี่เราขั้นสองตัว
อ๋ออันนี้เป็นตัวกัน
ตัวตัวกันไว้
แต่ว่าเด่นศูนย์
เหรียญตัวกันไว้
อืม
แปดศูนย์หกศูนย์ที่จะซื้อ
สี่สี่
แต่ว่าสี่มันสามตัวสี่สี่ศูนย์
ได้ตัววิ่งมันตัวใดพ่อตัววิ่งมัน
ศูนย์ศูนย์ว่าเบิ่งเจ้า
ศูนย์ให้ล่ะ
เด่นศูนย์วิ่งวิ่งตัวใดก็ค่ะ
โอ้วิ่งศูนย์
นี่คือศูนย์
วิ่ง
เออ
ศูนย์พี่ก็ศูนย์นี่
ศูนย์
เด่นศูนย์วิ่งศูนย์เป็นบ่
ศูนย์
เอ
ค่ะ
เนี่ย
อ
สี่กับสามตัวมันนี่เนี่ยเนี่ย
นี่ตัววิ่งศูนย์ชัดๆเลยเนาะ
ศูนย์กับสามตัว แต่จะว่า
เออ
เออ สี่สี่ศูนย์
อ่า เอาพ่อแหวงเพิ่นวิ่งพระเอกให้คือศูนย์ตัวเดียวนะครับเด้อ
ศูนย์ศูนย์
วิ่งศูนย์มันบ่พอ
ศูนย์ศูนย์หกก็ได้
อ่าสายวิ่งสายลูด
เล่นไปที่ละ แต่ว่าสองตัวก็ยืน
ยำมันลูด
ยืนศูนย์นั่นละ
เอาเดี๋ยวพอมันข่างขึ้นหรือข่างแล้วมันนี่
ศูนย์หก
เบิ่งด้วยเหรอ
ตัวเด่น
เบิ่งเบิ่งขึ้นข้างแรก
ของแรม
ข้างแรมเล่นลง
เอาพอ เรียนลงบ่คันลงมันไปถึงตัวใดแล้วพ่อ
ศูนย์สี่สี่
ศูนย์
เรื่องเล่นลงศูนย์สี่สี่
อ่า
ศูนย์แปดสี่ หกสี่ศูนย์
อ่า
นั่น
โอ้มันอยู่หลักหกเนาะศูนย์ใส่หก
หกสี่ศูนย์
อืม
เปิดพัดลมมาใส่ก่อนจะตู้ข่อยร้อนหลาย
ศูนย์สี่สี่
เออ
คุณตาเน้นเน้นตัวใดค่ะสามตัวที่มีสี่สี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์หกคุณตานี่จะเน้นให้ได้บ่ค่ะจะจะโตได้บ่ค่ะ
ขอเบิ่งแผ่นกระดาษน้องพุทธพ่อนะ
อืม
นี่บ่พ่อ ถูกปลา
มานำกันหลายช่องนะครับเด้อมื้อนี้
ปลาเพี้ยน
ค่ะ
มาขอแนวทางจากพ่อแสวง เออ
ตำแล้วเนาะบาด
สูง
ตำหน้าตำหลังนะครับ
ตำเตา
สาม
สูงโพด
อ่าเอานี่นี่เด้อครับเด้อตัวเด่นเพิ่น
สี่ศูนย์สี่ก็เป็นไปได้หมด
เด่นศูนย์วิ่งศูนย์สี่สี่สี่ศูนย์
ลืมปากกาแดงอยู่ไสบ่
สี่ศูนย์สี่
แปดสี่หกศูนย์
ครับ
อ๋อ
แปดศูนย์
หกศูนย์สี่เป็นจ้ะครับ
สี่ศูนย์สี่ข่อยมักสี่ศูนย์
เออ
เอาเขียนเขียนบางเด้อหกศูนย์สี่
สี่
ค่ะ
สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์แปด
ค่ะ
เขียนแล้วพ่อ
แค่
นั่นละ
ตัวเด่นก็คือมีตัวใดจ้าพวกพ่อ
ตัวตัวตัวศูนย์ตัวศูนย์ศูนย์
ตัวศูนย์
เล่นศูนย์
เด่นศูนย์ถ้าจับคู่แล้ว เด่นเด่นอันจับคู่นี่แม่พ่อ
ยืนยืน ยืนศูนย์ ศูนย์ สี่ศูนย์หกศูนย์
โอ้ สี่ศูนย์กับหกศูนย์
สี่ศูนย์หกศูนย์ศูนย์แปดอะไรเสีย มันมีสามประตู
อืม เอาแปดศูนย์ก็คือหลายเทียแท้
แปดศูนย์ศูนย์แปดเป็นเล่นต้องเรียนกลับเด้
สองเทียก่อน
ค่ะ
ต้องเรียนล่างเรียนบน
สามตัวให้ขีดเส้นใต้ให้เน้นจะคู่ได้บ่ค่ะ จักตัวเพราะว่ามีสี่สี่ศูนย์แปดสี่
เอาแล้วเด่น
สี่ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ เอาสี่ศูนย์สี่เนาะค่ะ
กับ
สี่ศูนย์สี่ล่ะ
ศูนย์สี่สี่
สี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่กลายไปทำให้เอฟ
เอากลับเอาเด้อค่ะ
ซี เพิ่นเล่นหกประตูสามประตูแต่ว่าไปเนาะค่ะ
นั่นละ
บนหรือล่างคุณพ่อ
ใช่
งวดนี้ มั่นใจ
มันศูนย์มันมาทั้งล่างทั้งบนน่ะ
อ่าว่าว่าหันหนึ่งเจ้าก็ว่าเนาะมันยังขึ้นบนไว้
โอ้ยเหลือจะอะไรเจ็ดสี่หนึ่ง มันมาจริงได้หกกันสอง
อ่า
สี่สี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์หก
อืม
มันนี่ก็คุณพ่อละว่าเด่นศูนย์ก็ตัด
ต้องแต่มาก็เป็นจะมาก็แม่นสี่ศูนย์สี่นี่แหละ
อืม
งามหลาย
สี่ศูนย์สี่โอ้
งามหลายค่ะ
บักขามก็จะเป็นดกคักเด้อ
เลขบ่ได้หาบได้หามโดนแล้วเด้
พ่อแม่พี่น้อง
หลายงวดแล้ว เลขบ่ซ้อนก็ได้
พูดอะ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 เบิ่งน้ำบ่านเลย
แอด มินเขียนสองเที
ศูนย์สี่สี่
เดือนสี่ศูนย์สี่ข่อยถือเทื่อนึงแล้วนี่งวด
ยเด้อค่ะ
อืมอืมโดนแล้ว
งวดนั้นงวดนั้น
วิ่งศูนย์เด่นศูนย์เนาะพ่อเนาะ
เราเลขเอาตัวเดียวเลยวิ่งศูนย์เลย
บักขามฟักเปรี้ยว
วิ่งศูนย์นะคะ เด่นศูนย์ให้ไปเบิ่ง ใส่ถ้าพี่น้องมีตัวใดมักในใจก็ต้องค่อยเอา ตัวเด่นคุณพ่อนี่ไปจับใส่เอาเด้อค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ
อืมนั่นนะมีมีเท่านั้นล่ะ
มีเท่านี้แมันบ่พ่อ
โอ้ยแมวมาเยอะแมวแมวแมว
ศูนย์สี่
สี่สี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์หก
สี่ สี่ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์
ค่ะ สี่ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์
ตัวตัวนั้น
ตัวเน้นตัวนักเนาะ
บัดนี้
เล่นกับเอา
ตัวเด่นตัวนักบัดนี้อันซุ่มนี่เป็นตัวร่องตัวประกอบที่พ่อ
มัน
สี่แปดสี่สี่สี่หกนี่
เออสามตัวกันมัน นั่นน่ะแต่มามาจังซั่นแหละ
ค่ะ แต่ว่างามหลายมักพิเศษก็มีสี่สี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่เนี่ย
นี่ละนี่ละตรงมักหลาย
โอ้จ้ะตัวมักหลาย
สี่ศูนย์สี่
ตัวเด่น
สี่สี่ศูนย์นี่ละ เฮ้ย น้ำเย็นนะ
เราเฮ็ดย่ำใดเราเฮ็ดจะเฮ็ด
ค่ะ
โอ้ยกันว่าก็เฮ็ดรถแล้วเนาะจักสิทำเวลาหยังก็อยากรู้คือกัน
อืม
ออกปุ๊บก็เฮ็ดปั๊บหล่นเนาะ
เอ้ย
เจ็ดหนึ่ง
พอเนาะ
นั่นแหละ
หนึ่งเจ็ดเต็มแล้ว เขาอีหูมาเต้าดอนน่ะก็ซื้อแล้ว
เออแล้วแต่แล้วแต่บ่สนใจบ่สนใจ
<laughs> มัน
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
มันที่ออกตัวเก้ากันบ่ยาย
ก็เขาไม่เลย
บ่สนใจบ่สน
เขาเขาไปเอามาแต่ใส่ยายเลขตัวนี้
ชักคุณบันจัน
อืม
เออแปลกดีเนาะ
อีหูมันไปหายามันเข้าเจ้าอีหูก็เอา
ค่ะ
เออ
นี่อันกับอันพี่บ้าบวก
เออพี่ว่าทั้งในบอก
ทุกหาสิบคูณสิบพี่บ้าบักเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ล่ะทุกข่อยนั่ง
โอ้ยบ่ายางนำทาง
สีเขาของทุกข่อยหนึ่งหัน
มันบอกตัวใดล่ะยาย
สามแปดแปด
สามแปดแปด
อืมทุกข่อยโห่แตกตึงๆบักนัดเอาหาสิบคูณหาสิบซื้อแล้ว
ห่วย โอ้
เดี๋ยวสุกพระเดียวพี่บ้าให้เขาถือกันนี่มันนั่งซุ่มกันอยู่หนทาง
เออ เออ
อืม
ตัวใดเลขเลยโอ้ยพนห้องมานำทาง สามแปดแปดพนาวาน่ะ
เออ
อืม
ห่วยออกของหมอก็ได้ด้วยเนาะ
โอ้ย ซื้อแล้วแหงเข้าสะดอกว่ากันเขาซื้อ
ค่ะ
อืม
แล้ว
นี่
อืม
แม่นแม่
กุญกุญแจบ้านด้วยมันสิลืมอีกเด้
เอาสายวิ่งสายลูด
เจ้าก็
ลูดกันเลยครับศูนย์ คุณพ่อเราให้มาแล้ว
นี่เท่านั้นนี่เท่านั้น
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์เป็นประธานบนล่าง
เด่นศูนย์เด่น
มันต้องเข้าแน่นอนสิ
เอองวดก่อนเราก็วิ่งหนึ่งให้อยู่ เออลูดแล้วว่า มันก็ออก หกหนึ่งซ่านวะเนาะ
เจ้าหาได้สิบตัวบ่ก็หา
เออ
เขาอุตส่าห์ให้เสียเด้เจ้ามือ
เออ
อ๋อคุณพ่อมา
จะมองเป็นงวดเก้าหาเนาะพ่อเนาะ
เก้าหาเต็มเต็มเลยลอตเตอรี่บ่มีขายนะ
เตรียมเตรียมเลย เออ
ค่ะ
เก้าหาหาเก้าบ่มีขายลอตเตอรี่
เอาอำลาพาจากสำนีแหละครับผมกับ
มันกุญแจบ้าน
ห้าเจ็ดเจ็ดหาก็ก็ซื้อที่มันมันเขาก็ขายกันลูกสาว
พ่อแหวง
ค่ะ
ลาซื้อ
กดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมน้ำเด้อช่องปู่เยี่ยมก็ได้
เจ็ดสี่ก็ปิดเจ็ดห้าก็ปิดโอ้ยปิดก็ปิดรถ
นะครับพอสิได้
ซื้อให้แม่นั่น
มันบ่
กดไลค์กด
น่ะโอ้
แน่นอนเนาะ
แชร์
ยแม่เพิ่นมาขายเพิ่นให้ขายยี่สิบตัวนึงมันนั่นเจ้าว่าท่านแล้วมัน
เป็นแนวทาง ไว้ให้
แจบ้านแจบ้าน
การติดตามในครั้งต่อไป
เอาเจ้าเสียไปใส่อีก
โอ้ยสิไปแม่หนูมันสิลืม
นะครับผม
ค่ะขอบคุณคุณตาแห
อืม
แต่อยู่ในกระตาน้อยนั่นบนตัว
วงเด้อค่ะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะ
กระเป๋าไว้ข่อยเอาไปเจ้าไปไว้บนตัว
บ่
คะ ขอบคุณค่ะคุณตา
เออขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
หลาย
ครับ ขอบคุณหลายๆอ่าอำลาพาจากกันสำ
เดินทางปลอดภัยเดินทาง